ของประเทศไทยนะครับ
ใน body frame
เอ็ม
ใน body frame
เดี๋ยวรู้จักครับ ของดีสุพรรณครับหนุ่ยเป๋อ
คันสุดท้าย run แรกน่าจะเป็นรถของมหาชนหรือเปล่า
สุพรรณ นกสุพรรณครับเอ้ยนกพิจิตรครับขออภัย
นกสุพรรณโถ
ปัดไปแล้วครับสมองไปแล้ว
ป๊อปนอนเยอะๆเฮ้ยป๊อปนกสุพรรณก็มา จอด standby อยู่
ถ้าออกตรงไม่ผิดไม่เพี้ยน
หก ก็บอกแล้วไม่เจ็ดศูนย์ก็หกเก้า
ไม่ไปไหนแล้วแน่นอน
เฮ้ยกูอยู่ไม่ถูกกูอยู่ไม่เป็นแล้วกูอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
อยู่ฝั่งนี้พี่อยู่ฝั่งนี้
อยู่ไม่เป็นแล้วเออออกมาอยู่ไม่เป็นแล้วอยู่ฝั่งนี้
ออกมันออกนี้ ชอบแม่งออกตรงด้วยดิ
All New Isuzu สองพันยี่สิบนะครับนำรถที่ parc fermé เวลานี้ครับแปดคันครับ
เดี๋ยวหมดคันนี้แล้วเดี๋ยวผมแข่งต่อเลย
เอารถที่ปาเฟิร์มเหลือเหลือคันนี้ เหลือเฟรมนพพิจิตร
สามคัน สามคัน
หน้ายาวยูแปดริ้วแล้วก็หน้ายาวเอ็มเอกชาติ
สามคัน
สำคัญแล้วก็เบรกมา battle ในรุ่นของ All New Isuzu สองพันยี่สิบวัดปากทางเข้าสี่สิบสี่มิลก่อนนะครับ
ใช่ ต้องถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวดูครับขับโดยน้องหนุ่ยสุพรรณ รถนี่จากนกพิจิตรครับ ใครถามว่าเอ้ยนกพิจิตรเขาทำอะไรทำกระดาษนะครับ
เป็นเอ่อเขาเรียกว่าโรงงาน ไม้สักทองอ่ะ
ดับเบิลเอป่ะ
แปรรูป
ใช่ดับเบิลเอป่ะ
ไม่ไม่มันเป็นเศษไม้แปรรูป
แปรรูป
ใช่เศษไม้แปรรูป
เครือไม้เนี่ยมาทำเป็นกระดาษแล้วก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์
ประมาณนั้นประ
อะไรประมาณนี้ป่ะใช่ไหม
มาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะเดี๋ยวดูครับ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะครับเป็นอนุวัฒน์มณีอินหนุ่ยเป๋อสุพรรณนกพิจิตรครับผม
เปิดประตูให้ไวเปิดประตูให้ไวกูหายใจไม่ออก
บอกเลยว่าเอา
คนเนี้ย
เออออกก็บอกแล้วไงออกได้ไม่เสียการไปตรงเต็มข้อบอกให้เลย
คนเนี้ย ขอโทษแล้วหายกันนะ ใช่ไหม
ใช่ อาจจะไม่ได้ขอโทษด้วยเพราะมึงต้องพามึงไปโรงพยาบาลไวที่สุด <laughs> อาจจะไม่ได้ขอโทษด้วย เอาละครับเริ่มมีการซีนแล้วครับเพราะว่ากันลมเข้าใต้ท้องแล้วหาทางออกไม่เจอ
ดี ใช่ประตูจะระเบิด
ไม่เอาอยู่แล้วให้อยู่ข้างมันไปเลยกูไม่เกี่ยว
นี่ไง ว่าแล้วหาหาตัวป้องกันนี่อ่ะเดี๋ยวดูครับว่าจะกดเวลาไว้ที่ไหนจ้าหกเหมือนเดิมไหม
เขาเรียกว่าหาบังเกอร์
นี่มึงกะไม่ให้มันออกเลยใช่ไหม
เออ
ฮะไม่ให้หน่วยออกเลยใช่ไหม
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
โอเค
มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับคันนี้ครับอนุวัฒน์มณีอินหนุ่ยเป๋อสุพรรณนพพิจิตรครับ
เดี๋ยวรู้เรื่อง จมเขี้ยว เฮ้ยไอ้หนุ่ยเรียกหนุ่ยเรียกหนุ่ยเรียก เวลาล่มเอาเอาเชือกให้เขาดูหน่อย
ดึงล่มแล้วไม่เอา
เชือก
ไม่เอาเชือกไปดู
ใช่
หนุ่ยบอกล่ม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 
เฮียแล้ว
ไอ้เหี้ย
สิบเก้า
ศูนย์
หกจุดเก้า
ดูนะ
เฮียเลย
เกือบไปแล้วโอ้โห
นิดเดียว
ศูนย์เจ็ดหก
นิดเดียว
ความเร็วเข้าเส้นสามร้อยเก้ากิโลเมตร
ยัง
ปลอดภัยไหม
เวลาเดิมใกล้เคียงไว้อยู่ครับ
เดี๋ยวยัง อ่ะปลอดภัย คือบางทีอ่ะทีมงานอ่ะเวลาดึงสลักล่มอ่ะ